โอเคนะ อันนี้ก็จะมาทายพวกหัวกล้องกับหัวกับอันนี้ก็จะมาทายหัวกล้องหรือไม่ก็ Skibidi Toilet นั่นแหละ และก็เคยทายไปแล้วนะ แล้วมันทายถูกด้วยมั้ง ด้วยแหละ แต่เผื่อทุกคนไม่เชื่อไง ผมเคยทำแล้วแต่ไม่ได้อ่านมันมันจะมาทำต่อหามา ตอนนั้นกดไปมั่วๆเลย
แปลสิแต่เจ้าก็โทรศัพท์มาแปลสิ
นี่ ผมไม่มีโทรศัพท์
Question
ผมมาให้ผมมาให้พี่พี่จ๋า
if your
ผมให้พี่จ๋ามาแปล
character from an animal
ไม่ไม่ไม่อนิเมะ ไม่ไม่วันนี้จะถ่าย Skibidi Toilet แล้วกัน
does you have two อะไรนะ two leg เหรอ
ทูเล็กมีสองตาเปล่ามี เป็น animal เปล่าไม่ อยู่ใน Akinator เปล่าไม่ ไม่ แฮมแฮใช่มีมีผม ไม่มีแขน สูงไหม อาจจ่ายกันนะ
ก็เห็นได้นี่แล้วเรียกคุณมาทำไมเนี่ย
ได้มัน
โบสระผมยังไม่เห็นสระเลย
บางครับ
มาเดี๋ยวสระให้ไป ไปสระผมไป
เล็ดเอ้ย เฮ้ย มันเหมือนรู้ทุกคนดู ดูมันเป็นคำว่า toilet ก็ใช่
เฮ้ย
อะไรนะ Q R scary น่าจะใช่นะ
อืมอ๋อได้ยังอยู่แต่พรุ่งนี้ต้องสระนะ
ไม่ ชิวเดต ไม่ไม่ตัวละครนี้ไม่มีเด็ก
นั่งให้ตรงๆดิ
สามสี่
นั่งให้ตรงๆไปนั่งบนเก้าอี้ไป
อาจจะอาจารย์นะ ฮีโร่เหรออืมไม่ไม่ไม่ วันนี้กับไม่เออ
ไปแล้วนะถ้าแบบนั้นอ่ะ ไปแล้วนะ
อันนี้น่าใช่นะมันก็มีอยู่แหละ
พี่เจ้าไปแล้วนะ
จริงด้วยทุกคนดูว่าถ่าย Skibidi Toilet ได้ นี่เป็นไงครับทุกคน งั้นก็จะมาดูนะว่าเขานั้น นั้นจะทายหัวกล้องได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วเมื่อกี้นะผมมากวนหน่อยนึงเขาเขาเขาทายถูกด้วยโฆษณางั้นผมตัดไปก่อนนะเขาไม่ได้จ่าย โอเคครับต่อมา ก็มาทำการทาย Cameraman ดีไหมเฮ้ยผมว่าเราทายตัวใหม่ไปเลยดีกว่า ตัวใหม่ก็คือ Super ที วี Man นะฮะ
เปิดทีวีแม่
ก็ใช่เขามีสองขา เลี้ยวไหมเขาไม่มีจริง แฮมโนดไม่ไม่ไม่เขาไม่มีจมูก
คำลาแมรี่เด้
ไม่ใช่ เฮอร์เกมไหมไม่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 ใช่เกมฟอร์มเกมไม่ใช่ movie หนังไม่ ไฟใช่ใช่ใช่ก็สุดแบนไหมไม่ สองไอไม่ไม่เขาไม่มีตานะชุดใช่ใช่เขาใส่รองเท้า ดีดรีนั่นที่ Super ที วี Man ไม่มีนะ อันนี้ไม่รู้ทอไหมเอ้ยใช่ใช่เขาสูง ไม่ไม่ไม่ เอ้ย นะก็ ใครรู้ช่วยบอกมาเผื่อคำแม่ไหนผมทำผิดไป ไม่แต่ก็ว่ามีมี music นะ time ใช่ใช่ใช่ character มีสีแดงไหม ที วี Man ไม่มีสีแดงนะอ๋ออ๋อ Super ที วี Man มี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 ลืมไปสงสัยเป็นสีแดงนี่หว่า ลืมไม่ได้ไงเนี่ยเอออันนี้ก็ Hunter ก็ใช่หรือมั้ง ยังไม่โน้ตไม่ไม่ไม่ ไม่มีจมูกเขาไม่มีจมูก อ้าวทายได้ Super ที วี Man แต่ได้ Speaker Man นะฮะเป็นเป็นแบบไททันนะด้วยนะงั้นเราจะมาทายดูนะฮะว่าเขาจะรู้จัก Speak ว่าเขาจะทาย Cameraman ถูกเปล่า เปล่านะฮะแต่มันคงจบได้แค่เท่านี้นะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นบ๊ายบายไว้เจอกันคราวหน้า